เรื่องการทุจริตของตำรวจในคดียาเสพติดเนี่ยเป็นอะไรที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าปัญหาเนี้ยมันฝังรากลึกขนาดไหน วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกรายงานฉบับสำคัญของรัฐบาลไทยฉบับหนึ่งที่จะพาไปดูภาพของปัญหานี้แบบละเอียดเลยทีเดียว ก่อนอื่นเลยนะครับ ลองมาดูมุมมองของคนในบ้านเรากันก่อนเลย โห ดูตัวเลขนี่สิครับ กรุงเทพโพลเข้าไปสำรวจไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนไทยถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะ มองว่าปัญหาคอร์รัปชันบ้านเรานี่มันรุนแรงถึงรุนแรงมาก ก็คือเป็นตัวเลขที่สะท้อนความกังวลของคนในสังคมได้ชัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เราที่คิดกันเองนะครับ ในมุมมองของต่างชาติก็คล้ายๆกันเลย ดูจากดัชนีการรับรู้การทุจริตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิครับ ประเทศไทยได้คะแนนไปแค่ สามสิบเจ็ด เต็มร้อย แล้วก็อยู่อันดับที่ เก้าสิบหก จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก คือมันก็ชัดเจนเลยนะครับว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องรีบจัดการกันอย่างจริงจัง โอเค วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก็จะเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ของปัญหาคอร์รัปชันก่อน แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงไปในเรื่องของตำรวจกับคดียาเสพติด จากนั้นจะไปดูกันว่า เออ แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้น มีเสียงสะท้อนจากผู้เชี่ยวชาญว่ายังไงบ้าง แล้วสุดท้ายเราจะมองไปข้างหน้ากันว่า เส้นทางการปฏิรูปมันจะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของปัญหาคอร์รัปชันกันก่อนเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความท้าทายระดับชาติของไทยเลยล่ะครับ ที่มาที่ไปของรายงานฉบับที่เราจะดูกันวันนี้เนี่ย มันเริ่มมาจากสำนักงานปปทครับ คือเขาได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับตำรวจเยอะมากจริง ๆ โดยเฉพาะเลยนะ คือคดียาเสพติด ก็เลยต้องมีการศึกษาลงลึกกันไปเลยว่า เอ๊ะ ปัญหามันคืออะไรกันแน่ รูปแบบมันเป็นยังไง โอเค จากภาพกว้างๆ ตอนนี้เราจะซูมเข้ามาที่ประเด็นหลักของเรื่องนี้กันเลย ก็คือการทุจริตของตำรวจในคดียาเสพติดนี่แหละครับ ก่อนจะไปกันต่อ มีคำสำคัญคำหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันก่อน นั่นก็คือคำว่า ทุจริตต่อหน้าที่ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ย มันหมายถึงการใช้อำนาจในตำแหน่งของตัวเอง ไปหาผลประโยชน์แบบผิดๆ ไม่ว่าจะให้ตัวเองหรือให้คนอื่นก็ตาม ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาที่เรากำลังจะคุยกัน ถ้าเราลองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของตำรวจไทยกันสักหน่อยนะ จะเห็นเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาตลอด แต่มีจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลย คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นมีการปรับโครงสร้างให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงเลย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่ส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจ การบริหารงานมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วคำถามก็คือทำไมการทุจริตมันถึงเกิดขึ้นได้ล่ะ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูว่ามันมีทฤษฎีหรือปัจจัยอะไรบ้างที่อยู่เบื้องหลัง คือสาเหตุของการทุจริตเนี่ยเขามองได้สองมุมหลักๆนะครับ มุมแรกเลยคือปัจจัยภายใน อันเนี้ยจะโฟกัสที่ตัวคนเลย เรื่องของความโลภจิตสำนึกคุณธรรมอะไรพวกนี้ แต่อีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือปัจจัยภายนอก หรือก็คือปัญหาที่ตัวระบบเอง อย่างเช่น เงินเดือนน้อยไปหรือเปล่า กฎหมายมีช่องโหว่ไหม หรือเรื่องของระบบอุปถัมภ์การเมืองเข้ามาแทรกแซงอะไรทำนองนี้ครับ แล้วรูปแบบการทุจริตที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ในรายงานฉบับนี้เขาก็ชี้ให้เห็นพฤติกรรมที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตกใจเลยนะครับ ตั้งแต่การเรียกรับสินบน การข่มขู่รีดไถเงิน ไปจนถึงขั้นที่ว่ายึดยาจากเจ้าหนึ่งไปขายให้อีกเจ้าหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าการตอนยา คือพฤติกรรมพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายนะ แต่มันคือการทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราแบบทั้งระบบเลย เอาละครับ ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงต่างๆ กันบ้างดีกว่า ว่าเขามองปัญหานี้กันยังไง อย่างคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจ ที่เป็นสื่อมวลชนเขาชี้ไปที่วิธีคิดของตำรวจเลยนะ ที่ว่าทำให้ทุกอย่างจบๆไปง่าย ๆ คือความคิดแบบนี้แหละ ที่มันค่อยๆสะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย เพราะมันคือการเลือกทางลัด แทนที่จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกระบวนการ แล้วมันยังลึกกว่านั้นอีกนะครับพตรวิรุธสิริสวัสดิบุตร ซึ่งเป็นอดีตนายตำรวจเองเลยนะ ท่านเปิดเผยกระบวนการที่น่าตกใจมากที่เรียกว่า สอบปากคำทำเหมือนจริง เอาไปทิ้งภายหลัง โอ้โห คือมันหมายความว่า รับแจ้งความจากประชาชนนะ แต่ไม่ได้ทำคดีต่อจริง ๆทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อไม่ให้ตัวเลขสถิติอาชญากรรมมันสูงขึ้นไงครับ ซึ่งนี่มันคือการบิดเบือนความจริงที่กระทบความเชื่อมั่นของคนแบบเต็มๆเลย แล้วทีนี้ความหวังในการปฏิรูปมันจะมาจากไหน รศดรวิเชียรตันสิริคงคลัน ท่านเป็นนักวิชาการให้มุมมองที่น่าคิดมากเลยครับ ท่านบอกว่าพลังที่แท้จริงที่จะผลักดันการปฏิรูปได้เนี่ยไม่ได้มาจากตำรวจหรือนักการเมืองนะ แต่ต้องมาจากพลังของประชาชนนี่แหละ ที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มาถึงมุมมองนี้น่าตกใจมากครับ รศดรสังสิทธิ์พิทยารังสรรค์ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่า ความเสียหายทางเศรษฐกิจจากอาชญากรรมที่ตำรวจเป็นคนก่อเองเนี่ย มันดันมีมูลค่ามากกว่าความเสียหายจากอาชญากรรมที่ผู้ติดยาเป็นคนก่อซะอีก คือมันเป็นต้นทุนมหาศาลที่สังคมเรากำลังจ่ายไปโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ และนี่คือตัวเลขที่มายืนยันเรื่องนั้นเลยครับ ลองดูข้อมูลประมาณการความเสียหายทางเศรษฐกิจช่วงปี ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด นะครับ จะเห็นเลยว่ามูลค่าความเสียหายจากอาชญากรรมที่เกิดจากการทุจริตของภาครัฐเนี่ยมันสูงมาก ตั้งแต่ สามหมื่น กว่าล้านไปจนถึงเป็นแสนล้านบาทเลย ซึ่งมันมากกว่าฝั่งภาคเอกชนแบบเทียบกันไม่ติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียหายที่มาจากการรับสินบนกับการตอนยาของตำรวจ ตัวเลขมันมหาศาลจริง ๆ พอเห็นภาพปัญหากันมาทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ในส่วนสุดท้ายนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่ามันมีข้อเสนอหรือแนวทางสู่การปฏิรูปอะไรบ้าง ข้อเสนอหลักๆ ในการปฏิรูปตำรวจเนี่ย มันก็มีอยู่หลายด้านเลยนะครับ ตั้งแต่การปรับโครงสร้างองค์กรให้เล็กลง กระจายอำนาจออกไป ไปจนถึงการปฏิรูประบบการแต่งตั้งโยกย้าย ให้มันวัดกันที่ฝีมือและความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องเส้นสาย แล้วก็ต้องมีองค์กรอิสระจากข้างนอกเข้ามาตรวจสอบได้ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การแยกงานสอบสวนออกมาให้เป็นอิสระ เพื่อที่จะไม่มีใครเข้ามาแทรกแซงคดีได้ง่าย ๆ แต่หัวใจสำคัญการปฏิรูปที่ยังเถียงกันไม่จบจนถึงทุกวันนี้ก็คือ ใครควรจะเป็นคนแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะให้นายกรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้ง ซึ่งก็เท่ากับว่าฝ่ายการเมืองยังคุมอยู่ หรือจะให้คณะกรรมการตำรวจเป็นคนเลือก เพื่อให้องค์กรตำรวจเป็นอิสระมากขึ้น นี่แหละครับคำถามใหญ่ที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ย มันก็พาเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดว่า ความหวังในการปฏิรูปตำรวจให้สำเร็จลุล่วงเนี่ย มันอยู่ในมือของใครกันแน่ อยู่ในมือนักการเมือง องค์กรตำรวจเอง หรือว่าอยู่ในมือของพลังประชาชน ก็เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ